สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์วันนี้อยู่กับรายการมือใหม่เข้าใจบ้าน รายการมือใหม่เข้าใจบ้านนะครับ ออกอากาศมาแล้วหลาย อี พี นะครับ มีคนให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมากนะครับ เพราะว่ารายการนี้เราให้ความรู้ให้สาระกันแบบเต็มๆเนื้อๆเลยนะครับ ไม่มีการขายของใดๆทั้งสิ้นนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับเสื่อน้ำมัน หรือที่เรียกว่าพรมวิทยาศาสตร์นะครับ ต้องบอกว่าถ้าสมัยโบราณนะครับ คนเราเนี่ยใช้เสื่อน้ำมันกันเป็นจำนวนมากนะครับ เพราะว่าเสื่อน้ำมันเขาเป็นวัสดุปูพื้นที่หาได้ง่าย มีลวดลายหลากหลายให้เลือกนะครับ ที่สำคัญก็คือติดตั้งง่าย ติดตั้งได้ด้วยตัวเองนะครับ ต้องบอกนะครับว่าเสื่อน้ำมันเนี่ยเขาจะมาเป็นม้วนนะครับ แล้วก็จะมีลวดลายหลากหลายให้เลือกนะครับ พอเราซื้อมาแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ปูตามปกติเลย ก็คือปูทับพื้นลงไปนั่นแหละ เสื่อน้ำมันนะครับ สามารถปูทับพื้นคอนกรีต พื้นไม้ได้หมดเลย แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าพื้นเหล่านั้นจะต้องเป็นพื้นที่เรียบนะครับ ไม่มีการต่างระดับหรือไม่มีร่องนะครับ เพราะว่าเสื่อน้ำมันเนี่ยเขาเป็นแผ่นบางๆนะครับ ถ้าเจอพื้นต่างระดับหรือเจอร่องเนี่ยอาจจะทำให้ตรงนั้นเกิดจอยนะครับ และทำให้เสื่อน้ำมันเนี่ยแตกหรือขาดได้ง่ายนะครับ เราพบกับข้อดีของเสื่อน้ำมันกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง เสื่อน้ำมันมีราคาถูกและมีคุณภาพพอสมควร เสื่อน้ำมันราคาถูกกว่าการเลือกวัสดุอื่นๆในการมาปูพื้นนะครับ เช่นจะเป็นกระเบื้อง กระเบื้องยาง ลามิเนต เสื่อน้ำมันนี่ผมเคลมเลยนะครับว่าถูกที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีลายหลากหลายให้เลือกอีก เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าราคาเท่าไหร่ตามมาครับ เริ่มตั้งแต่อันนี้เลย เสื่อน้ำมันหรือพรมวิทยาศาสตร์นะครับ ที่เขาเขียนกันนะครับ ลายนี้นะครับ อยู่ที่ม้วนละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ม้วนหนึ่งเนี่ยจะมีขนาดความกว้าง สอง เมตร ความยาว ห้า เมตร อีกรอบนะ ความกว้าง สอง เมตร ความยาว ห้า เมตร ถ้าทุกคนจะปูพื้นนะครับ ขนาด สี่คูณห้า ก็ต้องซื้อทั้งหมด สอง ม้วน แต่ถ้าความกว้างนะครับ ถ้าทุกคนต้องการความกว้าง สอง เมตรนะครับ ทุกคนก็ซื้อม้วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ความยาว ห้า เมตร ก็ไปตัดเอาได้นะครับ แต่ส่วนมากอาคารพาณิชย์นะครับ หน้ากว้างของเขาเนี่ยจะประมาณ สี่ เมตร ซื้อไป สอง ม้วนปูเต็มได้เลยนะครับ ก็ปูทับกันซ้อนกันนะครับ ผมแนะนำว่าเวลาการปูนะครับ ก็ให้ซ้อนกันประมาณ ห้าถึงสิบ เซนติเมตรนะครับ ถ้าน้อยกว่านั้นนะครับ จะเกิดจอยนะครับ แล้วก็เวลามีน้ำหกอะไรพวกนี้มันก็จะซึมลงไปได้นะครับ ตรงจอยที่มันเกยกันมันต่อกันนะครับ ลายนี้ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลายนี้ก็เหมือนกัน ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นลายไม้นะครับ เป็นไม้แดงนะครับ แต่เพิ่มมาตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นราคาจะโดดเลย สองพันสามร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ต่อหนึ่งม้วนนะครับ อันนี้แพงมากนะครับ เนื่องจากเป็นลายแบบพิเศษ แล้วก็นำเข้าจากประเทศเกาหลีด้วยนะครับ ด้านล่างนี้เลย จะมีความหนากว่าปกติด้วยนะครับ ความหนาของเขาคือ อ่า หนึ่งจุดแปด มิลลิเมตรนะครับ ก็คือติดตั้งได้ง่ายร้อยรอยหลายรอยต่อนะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้ม้วนนี้จะแพงหน่อยนะ อ่ะต่อมานะครับ อันนี้ก็เป็นเสื่อน้ำมันเหมือนกันนะครับ ก็จะมีราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็ต้องบอกว่าความกว้างเนี่ยมันต่างกันนิดหน่อยเองนะครับ ดูจากยอดได้เลย อันนี้เมตรแปดสิบ อันนี้สองเมตร โดยเฉลี่ยส่วนมากก็จะเป็นสองเมตรกันหมดนะครับ อันนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็แล้วแต่ลายแล้วแต่คุณภาพนะครับ ส่วนมากเขาก็จะนำเข้าจากเกาหลีนะ นะครับ จนมาถึงราคา ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทก็มีนะครับ ตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าราคาถูกก็มีนะครับ มันอยู่ที่ความหนาด้วยนะครับ อันนี้หนาแค่ ศูนย์จุดหกห้า ก็คือไม่ถึงหนึ่งมิลนะครับ และส่วนถ้าความหนาที่หนาสุดที่ผมบอกก็คือ หนึ่งจุดแปด มิล อันนี้คือความหนามากกว่ากันเท่าตัวเลยนะ อันนี้คือจะหนามากนะครับ อันนี้ก็เลยแพงกว่าเพื่อนเลยนะครับ ส่วนมากก็จะหนาประมาณหนึ่งมิลนะครับ อันนี้ก็คือบางสุดก็คือ ศูนย์จุดหกห้า มิล เราต้องเลือกนะครับว่าความหนาจะใช้แบบไหน ต่อมาข้อที่สอง ทำความสะอาดได้ง่าย ต้องบอกนะครับว่าเสื่อน้ำมันเนี่ยทำจาก พี วี ซี หรือพลาสติกอื่นๆนะครับ มีหลายเกรด มีหลายแบบ วัสดุพวกนี้นะครับก็จะกันน้ำได้ แล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ ถ้ามีคราบสิ่งสกปรกก็สามารถใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดได้เลย สามารถใช้ไม้ถูพื้นได้ด้วยนะครับ แต่ต้องเช็ดหมาดๆนะ เพราะว่าความชื้นต่างๆเนี่ยจะเข้าไปสะสมใต้เสื่อน้ำมัน ตรงนี้ก็จะเป็นข้อเสียของเขานะครับ เวลาความชื้นเข้าไปใต้เสื่อน้ำมันแล้วนะครับ ระหว่างพื้นไม้หรือคอนกรีตก็แล้วแต่ แล้วเสื่อน้ำมันคุณปูทับ ใต้เสื่อน้ำมันตรงนี้จะเกิดเป็นเชื้อรา จะเกิดกลิ่นอับชื้น ต้องบอกว่าบางที่นี่คือเหม็นแบบรับไม่ได้เลยนะครับ ตรงนี้ต้องระวังเรื่องกลิ่นอับชื้น เรื่องการซึมของน้ำนะครับ ที่จะเข้าไปใต้เสื่อน้ำมันนะ ในส่วนนี้อย่างที่ผมบอกอย่าทำน้ำหกหรืออย่าทำน้ำซึมเข้าไปนะครับ ต้องระวังไว้เป็นพิเศษนะต่อมาข้อที่สาม เสื่อน้ำมันกันน้ำได้นะครับ ต้องบอกว่าเสื่อน้ำมันเนี่ยจะแตกต่างจากพวกปาเก้หรือลามิเนตบางรุ่นที่กันน้ำไม่ได้ เพราะว่าพื้นปาเก้หรือลามิเนตบางรุ่นที่กันน้ำไม่ได้เนี่ย เวลาโดนน้ำเขาจะบวมปลวกจะมากิน แต่เสื่อน้ำมันปลวกไม่กินกันน้ำได้ด้วยนะครับ แต่อย่าให้มีความชื้นนะ ผมจะบอกให้เวลาถ้ามีความชื้นนะครับ ถ้าคุณปูทับพื้นไม้เมื่อไหร่นะครับ ใต้เสื่อน้ำมันนี่ปลวกจะมาอยู่แน่นอนนะครับ เพราะว่าปลวกเขาชอบความชื้นแล้วก็ชอบไม้ด้วย ตรงนี้ต้องระวังไว้นะครับ ข้อที่สี่ เสื่อน้ำมันมีอายุการใช้งานที่ยาวนาน เขาเคลมเลยนะครับว่าเสื่อน้ำมันมีอายุการใช้งาน สิบถึงยี่สิบ ปีเลยนะครับ แต่ก็มีข้อเสียนั่นก็คือเสื่อน้ำมันจะเป็นรอยได้ง่ายนะครับ ถ้าคุณใส่รองเท้าหรือใช้วัสดุแข็งนะครับในการสัมผัสหน้าของเสื่อน้ำมันจะเป็นรอยได้ ถ้ามีขาโต๊ะขาเก้าอี้นะครับ หรือเก้าอี้ล้อเลื่อนนะครับ หรือมีการเคลื่อนที่ต่างๆที่สัมผัสกับหน้าเสื่อน้ำมันตรงนี้จะทำให้เกิดรอยและจะทำให้เกิดการฉีกขาดได้ง่ายนะครับ แนะนำนะครับ ปูในห้องนอน เวลาคุณถอดรองเท้าเดินแบบนี้ จะไม่เกิดความเสียหายให้กับเสื่อน้ำมันนะครับ ต่อมาข้อที่ห้า เสื่อน้ำมันสามารถติดตั้งได้ด้วยตัวเองนะครับ ก็คือติดตั้งได้ง่ายไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากการเลือกวัสดุปูพื้น เช่นกระเบื้อง พื้นลามิเนต พื้นปาเก้ หรือพื้นอื่นๆนะครับ เสื่อน้ำมันเนี่ยจะง่ายที่สุดแล้วทำได้ด้วยตัวเอง ก็คือตัดให้ตรงนะครับ แล้วก็กางออกแล้วก็ปูเป็นแนวยาวเลยนะครับ ถ้าความกว้างอย่างที่บอกนะครับ เขาจะมีให้ประมาณ สอง เมตร ถ้าคุณต้องการปูมากกว่า สอง เมตร คุณก็ต้องซื้ออีกม้วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ปูให้มันเหลื่อมกันแบบนี้ อย่างน้อยๆ ห้าถึงสิบ เซนติเมตร เพื่อที่จะไม่ให้เกิดการซึมของน้ำนะครับ แล้วก็ให้เกิดการเรียบเสมอของเสื่อน้ำมัน ถ้าเปรียบเทียบเรื่องราคานะครับ เสื่อน้ำมันเนี่ยตกอยู่ตารางเมตรละประมาณ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ อันนี้คือไม่รวมค่าแรงที่ปูด้วยตัวเองนะ แต่ถ้าเป็นกระเบื้อง กระเบื้องของเขาเนี่ยนะครับ ตารางเมตรหนึ่งเริ่มต้นก็ประมาณ หนึ่งร้อย แล้ว ไม่รวมปูนกาว ไม่รวมยาแนว ไม่รวมค่าแรงช่างนะครับ กระเบื้องจะตกที่ตารางเมตรละประมาณ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทเลยนะครับ สำหรับกระเบื้องปูพื้น แต่เสื่อน้ำมันตกที่ตารางเมตรละ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับใครที่อยากประหยัดงบ แล้วก็อยากได้ลวดลายที่สวยงาม มีลวดลายหลากหลาย เป็นร้อยร้อยลายให้เลือกเลยนะครับ แนะนำเลือกเสื่อน้ำมันได้เลย ทำได้ด้วยตัวเอง ทำง่ายด้วยนะครับ สำหรับวันนี้รายการมือใหม่เข้าใจบ้าน ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณจริงๆที่ติดตาม และสำคัญคืออย่าลืมกดถูกใจ กดแชร์ไปเยอะๆนะครับ แล้วก็กดติดตามให้กับเราด้วย ใครดูใน Facebook ก็กด See First ด้วยนะครับ ไปกันก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ